กรมส่งเสริมการเกษตร สำนักงานเกษตรจังหวัดอุดรธานี เสนอ เกษตรอุดร ออนทัวร์
กุมภวาปี เมืองน้ำตาล อุทยานวานร ดอนแก้วพุทธสถาน หนองหานสายธารแห่งชีวิต ธรรมชาติวิจิตรทะเลบัวแดง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทักษราศิริจันดา นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ สำนักงานเกษตรอำเภอกุมภวาปีค่ะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับเกษตรกรต้นแบบ คือคุณแม่บุญธรรมประดิษฐ์เดชนะคะ อยู่ที่ตำบลท่าลี่อำเภอ กุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกับคุณแม่นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ให้คุณแม่แนะนำตัวหน่อยนะคะแล้วก็ เอาเป็นว่าขออนุญาตบอกเป็นภาษาอีสานนะคะ คุณแม่ค่ะคุณแม่แนะนำตัวแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวคุณแม่แนะนำแนว่าอันนี้คืออีหยังแปลงอีหยังดอกไม้อีหยังเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันนางบุญธรรมประดิษฐ์เดชค่ะอยู่บ้านทาลีหมู่4ตำบลทาลีอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีค่ะ ค่ะแปลงนี้เป็นแปลงที่ปลูกปทุมมาค่ะเพิ่งปลูกเป็นปีที่2แล้วค่ะ
เป็นปีที่สองนะคะคุณแม่ แนวคิดเริ่มต้นในการปลูก ดอกปทุมมาเนี่ยค่ะคุณแม่ไปเรียนรู้หรือไปอบรมหรือว่าได้รับคำแนะนำจากผู้ใดมาก่อนค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ แม่ไปอบรมพอดีเพิ่นก็เลย ประกาศในหม่องอบรมว่าผู้ใดสนใจอยากปลูกดอกปทุมมาเป็นเครือข่ายของสวทช.กับราชภัฏเพิ่นต้องการเครือข่ายที่จะปลูกดอกปทุมมาเพื่อ ต้อนรับพืชสวนโลกอุดรเฮานี่แหมค่ะค่ะแต่ปีกายนี่พอดีแม่ก็เลยว่าสนใจเพิ่นเลยว่าถ้าสนใจก็แม่สมัครในลิงก์เลยสมัครไว้เลยแล้วก็จะเอิ้นไปอบรมค่ะแม่ก็เลยได้สมัครนำเพิ่นล่ะค่ะ
อืม ค่ะ
ตอนแรกค่ะ
ค่ะ แต่ก่อนอื่นเนาะค่ะเราทำความรู้จักกับคุณแม่แล้วเนาะค่ะ แต่ว่าเรายังบ่รู้ว่าคุณแม่เนี่ย มีตำแหน่งอิหยังในกลุ่มในกิจกรรมของสำนักงานเกษตรแหน่ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณแม่บอกตำแหน่งให้ท่านผู้ชมได้ทราบแหน่ค่ะ
ค่ะโอ้คือหลายแต่ว่านะแม่เป็นประธานสพกค่ะแล้วก็เป็นประธานแปลงใหญ่เขาค่ะแล้วก็เป็นประธานของสจช.ค่ะแล้วก็เป็นประธานไม้ผลค่ะ แม่เป็นประธานหลายอย่างค่ะของสำนักงานเกษตรค่ะ
ค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะ ก็คือทางมื้อนี้เราก็เลยได้ให้คุณแม่มาเป็น ต้นแบบ ข
ค่ะ
องการถ่ายทำวิดีโอในครั้งนี้เนาะค่ะคุณแม่แล้วบัดที่นี้ต้องถามคุณแม่ก่อนค่ะว่าดอกปทุมมานี่ดูแลยากบ่ค่ะ
ค่ะ ก็ถามว่ายากบ่ก็บ่ยากค่ะแต่ว่าเฮาก็ได้ดูแลทุกมื้อเพราะว่าเฮาเห็นเฮาปลูกแล้วเฮาเห็นดอกมันเฮาก็งามแต่ว่ามันจะดูแลยากช่วงฝนนี่แหละค่ะฝนนี่มันจะมีโรคเน่าค่ะพอโรคเน่าเฮาก็ต้องมาดูแลใกล้ชิดแหน่จักหน่อยเอายาแล้วก็กำจัดศัตรูพืชเรื่องการกำจัดศัตรูพืชเฮาก็ใช้ไตรโคเดอร์มาของ สำนักงานเกษตรที่เฮาอบรมมาล่ะค่ะ
ค่ะในนี้เนาะค่ะคุณแม่ก็มีดอก
ค่ะ
ปทุมมาหลายหลายหลายสีสัน
ค่ะ
มีสีหยังแหน่ค่ะให้คุณแม่เว้าสู่ฟังแหน่
อ๋อค่ะก็จะมีขาวล้านนา ก็จะมีแดงชาโดเฮาปลูกอยู่นี่หาสายพันธุ์ขาวล้านนาแดงชาโด แล้วก็ แม่โจ้อิมเพชรจะออกสีส้มแล้วก็จะมีขาวยูคิแล้วก็จะมีสตาร์ยูนิเวิร์ส
อ๋อ
ค่ะ
ว้าว
ค่ะสตาร์ยูนิเวิร์ส
ชื่อม่วนเนาะค่ะคุณแม่
ค่ะสตาร์เพิ่นจะเป็นสีชมพู
ค่ะเอาบัดที่นี่มื้อนี้เห็นคุณแม่บอกว่าที่ให้เฮามาเบิ่งกันมื้อนี้
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่แต่ว่าถัดจากนี้คุณแม่มีออเดอร์แม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
ออเดอร์เท่าใดคะมื้อนี้
มื้อนี้600ดอกค่ะเดี๋ยวค่ะ
600ดอก เดี๋ยวท่านผู้ชมมาลุ้นกันเนาะค่ะว่ามื้อนี้เฮาสิเก็บได้พอ 600ดอกหรือเปล่า
ค่ะ หก ค่ะ
คุณแม่พร้อมเก็บไปค่ะ
พร้อมค่ะ
ค่ะแล้วเดี๋ยวคุณแม่บอกได้เลยค่ะว่าวิธีเก็บวิธีเบิ่งเนี่ยแบบใดเพราะว่าเดี๋ยวหนูสิได้ซอยเก็บ
ค่ะ ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ อ่ะ
เดี๋ยวเราลงค่ะ
เริ่มเลยค่ะท่านผู้ชมอ่ะคุณแม่เอาสีใดก่อนดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ พาเจ็บสีชมพูก่อนก็ได้อ่ะชมพูเก็บง่าย
สีชมพูสีชมพูซื้อ
ซื้อสตาร์ยูนิเวิร์ส
จริงๆ สตาร์ยูนิเวิร์ส
สตาร์นางสาวไทยล่ะค่ะ
โอ้ค่ะ
นางสาวไทยค่ะแต่สตาร์นี่เพิ่นจะบ่สตาร์แม่เพิ่งได้มาปีนี้เพิ่งได้หัวพันธุ์มาปีนี้ที่นี่ในละปัญหาของเขาคือถ้าเฮานานเก็บเนาะค่ะ
อืม
ถ้าเฮานานเก็บค่ะเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
อ
แต่ว่า
ื
แม่สิบ่ค่อยให้อยู่โดนค่ะถ้าหน้าฝนก็จะเป็นแบบนี้เฮาก็พอเฮาล้างแปรงแล้วเฮาก็ต้องตามด้วยไตรโคเดอร์มาค่ะ
ม อ๋ออันนี้ถือว่าเก็บไม่ได้
ค่ะ เก็บไม่ได้ค่ะอันนี้ต้องถอนทิ้งค่ะวิธีถอน
เก็บไม่ได้ อันนี้ต้องถอนทิ้งนะคะ
ค่ะต้องถอนทิ้งค่ะนี่มันจะเป็นเชื้อโรคต่อเราไม่เอาค่ะ
อ๋ออันนี้ถอนทิ้ง
เราต้องมาดูแลแปลงสิล่ะค่ะแม่ก็สิมาเบิ่งแปลงว่า ตัวใดมันเป็นโรคค่ะถอนทิ้งแบบนี้ตัวนี้ก็จะแล้วเฮาก็ไปใส่ถุงไว้
ค่ะ แสดงว่า คุณแม่ค่ะถ้าสมมุติฝนลงมาจั่งซี้ถ้าเราช้าแม้แต่วันหนึ่งสองวันก็คือเน่าเลยใช่ไหมคะ
ค่ะเน่าเน่าค่ะเฮาต้องเบิ่งล่ะจังซี่ล่ะค่ะเฮาก็ต้องเก็บออกจากแปลงค่ะเพราะว่าถ้าเลยกำหนดเพิ่นถ้าเลยกำหนดเพิ่นเพิ่นก็จะเน่าค่ะเพราะได้เวลาของเพิ่นแต่ว่าสีนี้เพิ่นจะ
อ๋อ อืม
ใบกลีบบางค่ะกลีบบาง
อ๋อกลีบบาง
ค่ะลักษณะของเพิ่นกันตัวนี้เป็นกลีบเลี้ยงตัวนี้เป็นกลีบแท้มันจะออกดอกสีม่วงค่ะตามที่เพิ่นสอนของ
อืม
โครงการของสวทชกับของราชภัฏค่ะ
ค่ะ
ที่เพิ่นสนับสนุนโครงการเฮาตัวนี้ล่ะค่ะเป็นของเพิ่นที่เพิ่นผสมสายพันธุ์จากนอกค่ะแต่ว่าตัวแม่โจ้อิมเพชรเนี่ยมันจะเป็นกระเจียวบ้านๆเฮาสีส้ม
อืมค่ะ อ๋อสีส้ม
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวแม่สิเก็บตัวนี้ให้เบิ่งว่าวิธีเก็บแบบใดเนาะ
ค่ะ ค่ะวิธีเก็บค่ะวิธีเบิ่งดอกเนาะ
วิธีเก็บเฮาจะเลือกเอาดอกขนาดนี้ค่ะถ้าส่งร้านเขาเนาะอันนี้มันบานแล้วเฮาก็บ่เอาค่ะเฮาจะเอาขนาดนี้
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเอาไปแล้วมันจะเฉาของเขาเขาจะใส่บ่ได้
ส่งร้านดอกไม้แม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะส่งร้านดอกไม้เขาก็ต้องเก็บขนาดนี้ค่ะนี่ ขนาดนี้เก็บได้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ วิธีดึงค่ะ
โอ้ส่งร้านดอกไม้คุณแม่อันนี้ต้องขอสอบถามอีกนิดนึงเนาะค่ะถ้าดอกแบบนี้เนี่ยเราเอาส่งร้านดอกไม้แล้วดอกบานที่ยังเหลืออยู่เด้ค่ะเราเฮ็ดจั่งใด
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋ อดอกบานบ่ค่ะดอกบานถ้ามันเฉาเราก็ต้องเก็บทิ่มล่ะค่ะเก็บออกจากแปลงแล้วก็ถ้าดอกใดที่มันพอได้เราก็ให้ เพิ่นไปเฮ็ดสีย้อมผ้าไหมค่ะสกัดเป็นสีย้อมผ้าสำหรับ ใบมันเพิ่นก็ไปเฮ็ดกระดาษสาค่ะเป็นไปต้มเอาเยื่อมันไหมค่ะต้มเอาเยื่อมาดึงแม่ไปอบรมของโครงการไอ้ ราชภัฏนี่แหละค่ะ
อืม
ที่ได้มาปลูกก็เป็นโครงการของอันสวทช.ร่วมกับราชภัฏค่ะเพิ่นสนับสนุนค่ะ
อืมค่ะแล้วราคาขายคุณแม่
อ๋อ
สีชมพูสีม่วงสีขาวสีโอรสเนี่ยราคาขายเท่ากันไหมคะ
เท่ากันค่ะเท่ากัน
อ๋อเท่ากัน
ค่ะแล้วแต่ลูกค้าชอบ ค่ะแล้วแต่ลูกค้า
อ๋อแล้วแต่ลูกค้าชอบ
ใช่ลูกค้าจะชอบสีไหนขึ้นอยู่กับลูกค้าแต่ราคาเดียวกันจะมีเดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ่นบ่ค่ะจะมีดอกน้อยของขาวยูคินี่จะ
ขาวยูคิ
ค่ะขาวยูคิจะราคาหนึ่งค่ะแต่ของแม่จะเป็นราคาส่ง
ค่ะ
ราคาส่งมันต้องตายตัวตลอดราคาส่งนี่พูดได้เนาะ
ค่ะ
ราคาส่งนี่ดอกละ4 บาทค่ะ
อ๋อดอกละ
แต่ขาวยูคินี่ดอกน้อยนี่มันจะเป็นกำละ10 ดอกต่อ30 บาท ค่ะ 10
10ดอกต่อ 30บาท
ค่ะหมายถึงดอกละ3 บาท
เท่ากับดอกละ3บาท
ค่ะนี่แหละวิธีดึง
ขาวยูคิเนี่ยเหรอคะคุณแม่
ค่ะ ขาวยูคิจะดอกน้อยค่ะเนี่ยถ้าแม่ขายอยู่บ้านแม่ก็จะขาย3 ดอก10 บาทอย่างเงี้ย
อ๋อ
10 บาท ค่ะ
อุ้ย
ขาวยูคิ
สวยนะคะท่านผู้ชม
ค่ะแต่ อันนี้เขาเรียกแม่โจ้อิมเพชรเนี่ยเป็นกระเจียวอะไรนี่
อันนี้แม่โจ้อิมเพชรเป็นสีโอรสเหรอคะคุณแม่
ค่ะ ค่ะ สีโอรสค่ะนี่เนี่ย แม่โจ้อิมเพชรนี่
แม่โจ้ก็งามเนาะค่ะคุณแม่
ค่ะแม่โจ้งามค่ะแม่โจ้ก็จะส่ง4 บาทคือกันค่ะ
แต่รู้สึกว่า ดอกของแม่โจ้มันสียาวกว่าเนาะค่ะ
ใหญ่ค่ะ ค่ะ
ทานผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะ
แม่โจ่มันจะใหญ่เพราะว่า คนละตระกูลอันนี้จะเป็นตระกูลบ้านๆอันนี้จะเป็นตระกูลผสมสายพันธุ์
อ๋อ อ๋อ
ค่ะเป็นผสมสายพันธุ์นอกค่ะ
ค่ะ โอ
เดี๋ยว้แม่จะเก็บให้เบิ่งเพราะว่ามื้อนี้มีออเดอร์อยู่600 ดอก
ค่ะเดี๋ยวเราสิมันเบิ่งกันเนาะค่ะว่าคุณแม่
<laughs> ค่ะ
จะเก็บได้ถึง600ไหม
ทุกร้านในกลุ่มเพราะว่าจะมีดอกปทุมมาของแม่แดงผู้เดียวค่ะส่งในหันค่ะพ่อขายค่ะวันน่ะตลอดเลยแม่ส่งเพราะว่าแม่จะได้ส่งทุกอาทิตย์เป็นวิกฤตที่ดีที่เฮามาปลูกปทุมมาตอนนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ ถ้าในเมื่อตลาดดีเนาะอันนี้หนูเห็นดอกไม้ของคุณแม่นะคะมีหลากหลายสีก็เลยอยากถามคุณแม่ว่า
ค่ะ
สีใดที่ขายดีสุด
โอ้จะเป็นสีขาวค่ะเพราะว่าคนมักไหว้พระก็จะใส่สีขาว
อืม
ค่ะสีแดงก็จะล่องมาแดงชาโดก็จะล่องลงมาแต่ว่า สีขาวกับสีแดงชาโดเนี่ยจะประดับรีดค่ะเขาจะใส่ประดับรีดค่ะแต่สำหรับไหว้พระเขาจะใส่
อ๋อ
ขาวชมพูก็ใส่ได้ค่ะกับสมโอรสแล้วแต่ลูกค้ามักค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะก็ตอบโจทย์ดี
ส้ม ส้มโอรสนี่ก็งามเนาะค่ะคุณแม่อยู่ฟังทางพุ่นเนาะค่ะ
ค่ะค่ะดอกใหญ่ ค่ะ
อ๋อ
สมโอรสนี่จะเป็น จะอยู่ในตระกูลกระเจียว ค่ะแต่อันนี้อยู่ในตระกูลปทุมมาที่ทางราชภัฏน่ะเพิ่นผสมสายพันธุ์มาไหมค่ะ
อืมค่ะ
ตัวนี้เขาเลยเอิ้นปทุมมาแต่ตัวนั้นจะเป็นกระเจียวอันบ้านๆเฮาล่ะค่ะที่เพิ่นเอามากระเจียวป่าเฮาไหมค่ะมาผสมค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะจะแยกกัน
ค่ะคุณแม่บัดที่นี่แสดงว่าดอกไม้พวกนี้เนี่ยกินไม่ได้
ค่ะก็
ค่ะ
แต่ว่าใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง
อ๋อ
บางคนเพิ่นก็กินอยู่ เพิ่นก็เอาดอกไปเฮ็ดสีย้อมผ้า
อืม
ราชภัฏไก่เฮาไปอบรมอยู่ค่ะ ไปศึกษาดูงานอยู่ของบุรีรัมย์
อ๋อ ค่ะ
ค่ะเพลาเพลินแม่ก็ติดในกลุ่มนั้นมีเกษตรกร2แปลงที่ได้ไปศึกษาดูงานเป็นต้นแบบของกลุ่มปทุมมาแล้วก็ใบมันเพิ่นก็เอาไปต้มแล้วก็เฮ็ดกระดาษสาไหมค่ะใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนค่ะตัวนี้ใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วน
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
แสดงมา ทั้งต้นเนี่ยไม่มีของเสียเลย
ค่ะไม่มีของเสียเลยค่ะ
อืมค่ะโอ้ดีเลยค่ะคุณแม่แล้วนอกจากแปลงคุณแม่อยู่เนี่ยที่เป็นปทุมมาใหม่ดอกอีแม่พอสิมีแนวกินบ่ค่ะในแปลง
มีค่ะมีแม่ปลูกไม้ผลแม่ปลูกแตงแม่ปลูกกระเจียวเพชรน้ำเพิงหน่อไม้ก็มีค่ะมีทุกอย่าง เป็นพริกก็มีค่ะเป็นพริกมะเขือก็มีเพราะว่าแม่จะมีรายได้เข้ามาทุกมื้อแล้วก็จะมีผักบุ้งแก้ว ที่กำลังอันนี้อยู่ค่ะผักบุ้งแก้วกับ กระเจียวเพชรน้ำผึ้งค่ะ
อืมค่ะเดี๋ยวต่อไปสิให้คุณแม่พาไปเบิ่งดอกกระเจียวเพชรน้ำผึ้งเนาะค่ะแล้วก็ไปเบิ่งไม้ผลที่คุณแม่ปลูกไว้อ่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะได้ค่ะ
โอเค
ค่ะ ค่ะ
ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ในแปลง ดอกกระเจียวนะคะคุณแม่
ดอกกระเจียว ค่ะดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวอยู่ในนี่ที่แม่เว้าเบื้องต้นในก่อนหน้านี้ก็คือพันธุ์อีหยังแน่ค่ะ
อันเพชรน้ำผึ้งค่ะกระเจียวหวานที่กินได้ค่ะนี่ค่ะ
ค่ะ
เขาจะได้เก็บทุกมื้อเขามีรายได้ทุกมื้อค่ะ
อืม
เนี่ยแม่ต้องเก็บทุกมื้อค่ะบ่เก็บบ่ได้ค่ะ
ค่ะที่นี่เดี๋ยวเฮามาเบิ่งขั้นตอนการเก็บของคุณแม่เนาะค่ะเดี๋ยวให้คุณแม่บอกนำว่าที่เก็บอยู่นี่ก็คือพันธุ์ใด
ค่ะเพชรน้ำผึ้งค่ะ
อันนี้เพชรน้ำผึ้งนะคะ
ค่ะกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง
ค่ะ ได้เลยค่ะคุณแม่จะเริ่มเก็บเลยไหมคะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวแม่จะหาให้เบิ่งค่ะเริ่มเก็บเลยเดี๋ยวแม่เก็บให้เบิ่งค่ะวิธีเก็บเนาะ
โอเค ค่ะ
ได้เก็บทุกมื้อโอ้ยอันนี้เห็นแล้วก็ยาวนี่ค่ะหาแค่นี้ง่ายๆค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะหาดูว่า เราจะถอนดอกไหนเพราะว่า เพิ่นซ่อนดีๆเด้เดี๋ยวแม่หาดูก่อน
อันนี้ได้บ่อีแม่นี่
อ๋ออันนี้
ค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะนี่ค่ะวิธีเก็บค่ะ เนี่ยวิธีเก็บ
เดี๋ยวกล่องมาเบิ่งวิธีเก็บนะคะ
ค่ะเนี่ยวิธีเก็บเราจับสองใบนี้เนาะสองใบนี้แล้วก็ต้นนี้แล้วก็
ค่ะ
เห็นแบบนี้เลยค่ะดึงออกอันนี้เลย เดี๋ยวนะนี่ติด ค่ะเก็บบ่ยากค่ะนี่วิธีเก็บค่ะ
อืม อ๋อนี่คือวิธีเก็บเนาะค่ะ
เผลอบ่ได้ถ้าเผลอเพิ่นก็สิยาวเดี๋ยวแม่สิหาอันนั้นเก็บทุกมื้อค่ะหัวหน้ามีรายได้ทุกมื้อ
อ๋อแล้ว
ต้องเก็บค่ะต้องขายทุกมื้อ
แสดงว่าคุณแม่มีช่องทางการส่งขาย แล้วแม่นบ่ค่ะ
มีค่ะ ค่ะตลาดนี่แหละค่ะตลาดบ้านท่าลีนี่แหละค่ะแม่ขายตลาดแลงทุกมื้อค่ะท่าลีเขาสิมีตลาดแลงกับตลาดนัดค่ะ
อ๋อ ค่ะดูแล้วดอกกระเจียวของคุณแม่ก็บ่ค่อยมีอั่น ศัตรูพืชเนาะ
ศัตรูพืช บ่ค่ะเพราะว่าเฮาใช้ไตรโคเดอร์มาของสำนักงานเกษตรที่เพิ่นมาอบรมเฮาไหมค่ะค่ะหัวหน้าเพิ่นมาอบรมเฮาค่ะหัวหน้าตำบลเพิ่นมาอบรมเฮาหัวหน้าที่เพิ่นก็สิออกมากับหัวหน้ากรวิทย์เพิ่นก็สิมาให้เฮาเฮ็ดไตรโคเดอร์มาเฮ็ดไอ้เชื้อไอ้หยังก็บิวเรียค่ะเพิ่นออกมาสอน
อืม ค่ะ ค่ะ
แม่ก็ต้องใส่ตัวนี้ให้มันเป็นประโยชน์ค่ะ
อืมค่ะเท่าที่ตรวจเบิ่งนี่บ่มีแมลงรบกวนเลยเนาะคุณแม่
ค่ะบ่ค่อยมีค่ะบ่ค่อยมีใส่เฮาต้องใส่ตัวนั้นเฮาราดไว้เลยค่ะใส่สารตัวนี้ล่ะเฮาก็ต่อเชื้อไปเรื่อยๆไหมค่ะตามที่เฮาอบรมมาแหละ
อืม
เนี่ย
แสดงว่าคุณแม่ต้องมาเบิ่งแปลงทุกมื้อแม่นบ่ค่ะทุกเช้า
แม่นค่ะ ค่ะอันนี้มันค่าฝนแม่ก็เลยบ่ได้เอาหญ้ามันรกบ่ได้ฝนหลายค่ะต้องเข้าสวนทุกมื้อค่ะศัตรูพืชสิบ่ค่อยมีค่ะ
อ๋อ อืม
บ่ให้มีบ่ให้มี มันต้องกำจัดด้วยอันนี้ค่ะแต่ว่าใส่ไตรโคเดอร์มาเป็นใหญ่เลยค่ะ ใส่ไตรโคเดอร์มาเป็นใหญ่เฮาบ่ต้องไปพึ่งเคมีหลายไหมค่ะ
อืม ค่ะ
เฮาบ่ได้ต้องไปพึ่งเคมีเพราะว่าเฮากินอยู่นี่ไหมค่ะ
อืมเราก็กินเราก็ปลูกแล้วก็กินเองนำเนาะค่ะ
เฮากิน ค่ะค่ะสำนักงานเกษตรเพิ่นก็สิออกมาอบรมเฮาเฮาก็ใส่ตัวนี้แหละ เอามาเอาเพิ่นสอนเฮาแล้วเฮาก็เอาตัวนี้แหละมาเป็นวิธี เฮ็ดนี่ค่ะ
ค่ะ ไอ้คุณแม่ค่ะไหนๆก็อันนั้นแล้วเนาะสิถามเรื่องรายได้ของดอกกระเจียวก่อนดีกว่า
โอ้ ค่ะ
ดอกกระเจียวของคุณแม่เนี่ยมื้อหนึ่งได้ประมาณจักบาท
สำหรับดอกกระเจียวเพชรน้ำผึ้งเฮาปลูกแค่นี้แหละค่ะที่เราเห็นอยู่ก็อยู่ประมาณ150 บาท
ต่อมื้อ
ค่ะ ต่อมื้อ ค่ะ 150 บาทต่อมื้อแล้วมันก็สิมีรายได้จาก
อืม
ผักบุ้งแก้วนำ ผักบุ้งแก้วแม่ปลูกบ่หลายเด้อค่ะปลูกในแปลงปทุมมาผักบุ้งแก้วจะได้มื้อละ100อยู่ ก็มีบักแตงก็ได้อยู่ค่ะบักแตงก็ได้แต่ว่ารายได้ทุกมื้อมันก็จะได้มื้อละบ่ต่ำกว่ามื้อละ400 บาทค่ะ ค่ะบ่ได้รวมกับดอกปทุมมาเด้อค่ะต่างหาก
อ๋อ
แยกค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นขมิ้นขาวแม่จะมีทุกอย่าง
ค่ะ
ขมิ้นขาวก็ขายได้ค่ะค่ะ
ค่ะ
นั่นก็เป็นขมิ้นขาว
อ๋อ
ค่ะขมิ้นขาวหืน่อไม้
ถ อว่าคุณแม่มีรายได้หมุนเวียนเนาะค่ะเนาะ
ค่ะหน้าฝนนี่ดีอยู่ค่ะเพราะว่าเฮามาได้ปทุมมาแล้วเฮามาได้กระเจียวเพราะว่าเพิ่นเป็นพืชตระกูลเดียวกัน
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในแปลงพืชผักสวนครัวของคุณแม่บุญธรรมเนาะค่ะอ่ะ เดี๋ยวตรงนี้นอกจากแปลงกระเจียวแปลงดอกปทุมมาตรงนี้เดี๋ยวสิให้คุณแม่แนะนำแปลงพืชผักสวนครัวที่เป็นได้รายได้รายวัน
ค่ะ
เนาะค่ะอ่ะเริ่มเลยค่ะคุณแม่
ค่ะ ค่ะก็สิมีทุกอย่างนะคะก็สิมีโหระพาก็ขายทุกมื้อแล้วก็สิมีบวบงูบักงูเงี้ยวค่ะ ก็สิมีรายได้เพิ่มค่ะตัวนี้เนาะ แล้วก็ สิมี แปลงของแตงบ่ค่ะบักฮุ่งแม่ก็มี
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
<laughs> บักฮุ่งลม
รายการเกษตรอุดรออนทัวร์ต้องขอขอบคุณคุณแม่บุญธรรมประดิษฐ์เดชคุณแม่แดงนะคะที่ให้สถานที่ในการถ่ายทำแล้วเราจะพบกันใหม่ใน
ค่ะ
EP หน้านะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ